กราบสวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Not สอต่อ Channel นะครับ วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปแกล้งนะครับ เอาพริกใส่ลูกชิ้นนะครับ ให้เพื่อนกินนะครับ แล้วเจอกันครับ เดี๋ยวพวกผมขอไปซื้อลูกชิ้นกันนะครับ ขี่รถคันนี้ไปนะครับ
<laughs>
เราก็ได้ไปซื้อฮอทดอกมาแล้วนะครับกับพริกครับ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ หามา นั่งซะนั่งบ่หรือยืนเอายืนก็ได้ อุ้ยเชี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เกือบดิดขาไม่อะไอ้เหี้ย อันนี้ไม่แกะ เอาไปล้างก็บ่นี่ อ่ะ
แกะอันออกก่อน
เราก็ตัดไปที่ตอนเสร็จแล้วนะครับ ฮอทดอกนี่พริก ไม่แกะดู ก็ได้อยู่นะครับ นี่นะ พริกทั้งหมด เดี๋ยวมึงรู้กัน บอกเลยเย็ดเป็ด
ครับเจอกันครับ
เราก็จะไม่ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกินนะครับดู สี กระเทียมหนาเตอะ
อืม
เดี๋ยวเราเอากระเทียมอีกกัน
อาปากครับอาปาก
คนแรก อ้ำ
ห้ามห้ามบอกรสชาตินะครับ
รสชาติเป็นไงครับ
นะครับ
เออ
นี่ได้ต่อไปได้ โว้พี่สวยครับเดี๋ยวครับ อืม
อืม อร่อย
คนต่อไปนะครับ
อุ้ย ทางนี้ครับ
โอ้ปกติหนาขาวก็มูเลย
อาบน้ำแล้วครับ
ย่างครับ
<laughs>
ที่เพชรผมอ่ะ
อืมมึงแต่กระเทียมอยู่เนี่ย
อืม อะไรไหมครับ
อืม
จัดอีกครับพี่น็อตครับจัด
ครับ
ทำไมครับ
อีกต้องจัดอีกครับ ต้องจัดอีกแล้วครับ
อร่อยมากเลยครับ
เดี๋ยวขอกินกัน
พี่น็อตกินหน่อยครับ
อืม
อืมอร่อยครับ
นั่งกินตรงนี้สิครับ
ไปครับ
นั่งกินนี่
ยืนกัน
พี่น็อตต้อง กินให้กินอีกแล้วครับเนี่ย
อืม
กินคนเดียวไม่หมดแน่นอนครับ
ให้มือให้มือก็บ้าไอ้เหี้ย
ต้องกินเยอะๆครับ ไอ้เก็บทรงนั่น
เอาไหม ดุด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 มอง
ทำแบบนี้
อืม อืม อืม
เห็ดหนังแต่เนื้อเสียบก็เสียบอยู่เนี่ย
แบบว่า
แต่ครับ
เออ
ตะก้อยตะก้อย
อืม
หมดแล้ว เจ้าเยอะต้นดิ
ผ่านมาก็ ยอดอยู่
ลมดีมากนะครับลมเย็นมาก เหมือนเมื่อวานนะครับ
อืม
น้ำจิ้มพริกร้อยเม็ด
ผ่านงาน
บาย
<laughs> เส้นน้ำจิ้ม กินอีกครับพี่เจมส์ครับโอ้
อืม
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 อร่อยไหมครับ
ครับครับตะก้อย
โอ้โห
ครับมาเดี๋ยวแล้วเหรอ
อืม
อืม
ไม่ก็คือ
รายการยังนี่รายการอย่างนี้เอาแบบนัวๆเลย
อ้าวงับ
รอแล้ว
กระเทียม
เอา เอาพักรอ
กระเทียม
อะไรอ่ะ
กระเทียม
เอาไอ้ต้นบักพริกไม่ให้กลัว
เอองัดไปเออ
เฮีย
ต้องหันเรากล้องถึงว่า
กัดถึงยังบัว
พริกที่ยังคือจังซุ่มเจ้าเนี่ยหยัดออกพริกเนี่ย
อืมเผ็ดอยู่ เอาแล้วว่าได้เผ็ดเลยเหรอ
เห็นว่าเขามาคือไอ้ว่าเกิดเดี๋ยว
ต้นสีหน้าเราคนครับ
เขาเป็นยัง
เพชรครับ เพชรครับ
เออ
ตาแดงกูแม่งตาแดง ตอนได้เอ็นกินกินกินค้ำกูเลย
มาเกินน้ำตาแตก เราเราจะเฉลยไหมครับ
เนาะ
เออกินแบบเซ็กซี่ที่สุดเหรอ
เดี๋ยวดื้อดื้อดื้อสินะ
อืม
มามามา
อาปาปาก
อาปากอาปาก
กินแบบเซ็กซี่ที่สุด
อืมกระเทียมเจอโบะเลยแบบเนี้ยื
อ ม
เพชรครับ
ยำยำ
ยำยำ
กูเห็นแต่กูเห็นแต่มันออกมาแล้วก็แม่ง
อ๋อไอหมิงได้
เห็นไปเห็นยัง
เออมีแต่คนถามมาไอ้เชี่ยมิงครับ ไอ้เชี่ยมิงไปงานครับ
ครับครับ
กระเทียมเยอะๆอืม ไก่มือแล้วไก่มือแล้ว
บังกบ
โอ้โหลูกชิ้นใกล้หมดแล้วเหรอ
ของฟรีกินจุ
แมน
นี่ไก่เบิดพะได้
บ่มีเฮียตายจังหวะเนี่ย
เอานั่นเขาเพิ่งด้วย
เจ้ากองด้วยเจ้ากองด้วยเจ้ากองด้วยเจ้ากองเจ้ากอง
นี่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  เขาใส่บุหวานใหญ่ก็มัวแข็งดีเลยเหรอ
ซื้อถึงแจ็คดอกว่ะนะครับ
อืมจะมึงเรียกกินอันบ่เผ็ดเหรอ
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวอืมกินกินกิน
กูว่ากระเสียบอยู่ตอนแรกเลยแม่
กิน
อีไอ้
กินกินกิน
นี่แม่เบิ้ง
สักอันเนี่ยอันนี้
มาแล้วกินจุนะครับ
อันนี้ใส่พริกหนึ่งอันนะครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใส่ครับ
สองอันครับ สามอันครับ
จะมาจะจริงจ้า อืมนี่อะไร นี่มาใส่
อืมไม่ใช่แมว
ไม่ใส่ไหม
โอ้ยแอบไปมอไซค์มาละ
กินกินอะไรต้องกินห้ามค่าย
ไม่ไม่มีน้ำให้กินนะครับถ้าอยากกิน
กินอะไร
ค่าย
น้ำก็น้ำบึง
ยำยำ
น้ำมึงน้ำมึง
น้ำบึงน้ำบึง
ยำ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 
หอนทองได้สามอันกูว่า
อืมอืมเด็กกระโปรง
เนี่ย
เดี๋ยวขอลองชิมเผ็ดๆดูมันจะเป็นเผ็ดจังไหน
แซ่บแซ่บแซ่บตีแบบนึงอยู่
นี่นะ
มึงเคยกินแฮมบ่น็อต
เผ็ดๆนะ เคย
เออเดี๋ยวนั่นแหละ
อืม
เผ็ดๆนะ
อืม
แต่ว่าอันนี้มันขากว่า ออกเนาะไอเอาออก เอาแมว
เป็นตอนแรกกดแม่
รู้สึกว่ายังกันนะ
ว่ามียังว่ามียังมันเสียบจนดอกว่าเฉย
ดูตอนพริกซุ้มยับเข้าไป
นะครับ นี่คือลูกชุบนะครับ ลูกชุบ
ไอ้ไม่น่าแพ้ไอ้ไม่น่าแพ้ ไอ้ไม่น่าแพ้
บ่
เผ็ดไม่เท่าหน่อย
สองร้อย สองร้อย
สองร้อยมึงเห็นแกเงิน
ด้วย นะครับที่ผมแกะไส้มาแล้ว
นี่ครับผมมันมาขอไม่ไร
อืมของจริงวะ
นิ่งนิ่ง
ก็ไปฉี่แสบมุฉี่เลยมึง
ไม่ ดิ้งบ่ได้เหรอ
หมดแล้วครับ
เออ
แซ่บ
น้ำบริสุทธิ์ครับ
ไม่เนี่ย
ล้างมือแม่เจียม
ไปไอ้อ้วนถึง
สำหรับคลิปวันนี้ก็แกล้งเป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ
เผ็ดมาก
<laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ
ต่อด้วยนะครับ
ครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็
เม้นมานะครับผม
ครับผม คลิปแกล้งต่อไปผมบอกกับคลิปยังไง
วันนี้มาได้กูจะกิน